ในเมื่อชีวิตมันเป็นของเรา จะไม่ขอให้ใครเข้าใจ อยากให้ชีวิตมันเป็นเช่นไร ก็คิดไปดังใจฝัน ในเมื่อไม่รู้ว่าทางยาวไกล จะต้องเจออะไรขวางกั้น แต่สิ่งที่รู้คือใจฉันเอง อยากจะลองกระโจนข้ามผ่าน ต่อให้ท้าทายสักเท่าไร ก็จะ
ทำไมเพิ่งมา
หุยบ้านอยู่ไกลอ่ะ
ก็รู้ไหมเขารอทำการบ้านกันเนี่ย
หุยเราขอโทษนะเรามาแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วเขาทำจนจะเสร็จแล้วนะ
หุยเราขอโทษ
มึงไม่ต้องรอ
โอ้ยอย่าใจร้ายดิ
เออไปเถอะไปไปไหนก็ไป
เฮ้ยนายทำไรอ่ะ นายทำไรเนี่ย
ก็เผาขยะอยู่อะไม่เห็นหรือไงแหกตาดูตรงนี้ไหม
นายทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
ทำไมอ่ะฮะ
โอ้มันทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนของโลกนะนายรู้หรือเปล่า นายลองคิดดูสิ
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของขวัญวันเกิด มีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอ อ้อมแขนของเธอได้ทำให้คนคนนี้มันเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอ
เออว่ะงั้นเก็บขยะตรงนี้ไปทิ้งก่อนแล้วกัน
โอเคได้เดี๋ยวเราช่วย
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา
เฮ้ยพวกเธอเราจะทำยังไงให้อากาศเสียให้กลับมาเป็นดีได้ยังไง
ถามแล้วเหรอ
เออ
ใช่ใช่
เราแป๊บนึงนะเราจะถามน้องเนยก่อนน้องเนยรักโลกรู้จักปะ
โอ้ยน้องเนยเลยเหรอ แล้วพวกเธอล่ะมีความคิดยังไงกันบ้าง
ปลูกต้นไม้สิ
แป๊บแป๊บแป๊บน้องเนยบอกว่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ดีที่สุดก็คือต้นไม้อะช่วยสามารถช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้แล้วก็ปล่อยก๊าซออกซิเจนได้เพื่อชั้นบรรยากาศของเราโอเคไหมปลูกต้นไม้
ก็ดีนะ
โอเคนะ
โอเคโอเค
โอเคป่ะ
เรื่องความคิดที่ดีนะ
เอาความคิดดีดีดี
โอเคไหมพวกเธอว่าไง
โอเคงั้นพวกเราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่าไหม
ก็ดี
โอเคไปไปไปปลูกไป
โอเคไป
ไปปลูกต้นไม้
ปลูกตรงไหนดีอะ ปลูกตรงไหนดีวะ
เฮ้ยแถวนี้แหละนี่แถวนี้เลยก็ได้
เฮ้ยเนี่ยเอาตรงนี้ก็ได้เนี่ยเฮ้ยตรงนี้โอเคเหมาะเฮ้ยผู้หญิงไปขุดดิ
เออ นี่ไปขุดดิ
ผู้หญิงไปขุดเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวจะไปหาจอบหาเสียมมา
อุปกรณ์มาให้
โอเคนะตรงนี้นะ
โอเคนะโอเคนะ
เออตรงนี้ใช่ไหม
โอเคนะ
โอเคตรงนั้นแหละ เนี่ยทำเข้าแล้วมันจะได้เสร็จเนี่ย
โอเคโอเคได้ได้ได้
น่าจะเสร็จแล้ว
บ่นอยู่
อย่าบ่นทำช่วยกันเนี่ยช่วยโลกเนี่ย
โอเค
โอเคโอเค
เออเนี่ยเสร็จยัง
เสร็จแล้ว ถ้าทุกคน ร่วมมือกันปลูกต้นไม้คนละต้นจะทำให้อากาศเสียกลับมาบริสุทธิ์ได้อีกครั้ง พวกเราไปปลูกต้นไม้กันต่อไหม
ไป
ไป
งั้นโอเคเราไปกันเลย
โอเค
โอเค
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง
เฮ้ยพวกเรา เราจะทำยังไงอ่ะถ้าอากาศไม่บริสุทธิ์อ่ะ เริ่มใหม่เถอะกูเริ่ม
เอาใหม่
เฮ้ยพวกนาย เราจะทำยังไงให้อากาศเสีย กลับมาเป็นดีเหมือนเดิมได้ยังไงวะ
ปลูกต้นไม้คนละต้นจะทำให้อากาศบริสุทธิ์มากขึ้นคุณรู้ไหม โอเค ยังมึงโอเคกับกูหรือยังล่ะ